โดยนาราเครปกระเทยถูกกล่าวหาว่าหลอกลูกค้าให้ลงทุนในกล่องสุ่มเพื่อนำเงินมาหมุนในธุรกิจจนตอนนี้เจ้าตัวถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำล่าสุดทางด้านเพจศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ออกมาเผยบทความเสียงจากนาราที่ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีโอกาสได้สังเกตการการสืบพยานคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนาราหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อนาราเครปกระเทยที่ศาลอาญาและมีโอกาสได้พูดคุยกับเธอเป็นเวลาสั้นๆถึงชีวิตในเรือนจำโดยเฉพาะการถูกบังคับให้ทำและไม่ทำหลายสิ่งที่ขัดแย้งกับเพศสภาพของเธอวันนี้เป็นนัดสืบพยานคดีหมู่ หนึ่งร้อยสิบสอง วันสุดท้ายพอดีคดีนี้นาราถูกฟ้องจากการถ่ายคลิปโฆษณา Lazada ห้าจุดห้า ร่วมกับหนูรัตและมัมดิวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมัมดิวได้ลี้ภัยไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วส่วนคดีของหนูรัตอัยการแยกฟ้องเป็นอีกคดีหนึ่งซึ่งมีนัดสืบพยานช่วงสิงหาคมและกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีของนารามีทนายความของตัวเองให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายโดยเธอยังถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเรือนจำชายในคดีส่วนตัวอยู่ด้วยนาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงในโซเชียลและวงการบันเทิงก็ว่าได้เธอเป็นผู้หญิงข้ามเพศที่ผ่าตัดทำหน้าอกแล้วแต่ยังไม่ได้ศัลยกรรมแปลงหากจะพูดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งก็คงไม่ผิดเพราะหลายปีมานี้เธอดูแลตัวเองและเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากอยู่แต่ในตอนนี้นารามีผมที่สั้นมากคล้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทรงนักเรียนที่นักเรียนประถมต้องตัดกันหัวสามด้านสั้นเกรียนเกือบขาวด้านบนยาวเล็กน้อยคล้ายรองด้วยหวีไว้ส่วนเท้าถูกตรวนด้วยกุญแจเท้าตลอดเวลา นาราเล่าให้เราฟังว่ากฎเกณฑ์ในเรือนจำกดขี่และละเมิดตัวตนความเป็นผู้หญิงข้ามเพศอย่างเธอและเพื่อนผอผู้ต้องขังคนอื่นมากๆเธอยกตัวอย่างเรื่องการต้องตัดผมทรงนักเรียนการห้ามเทคยาคุมและการห้ามใส่ยกทรงเพื่อปิดบังหน้าอกทุกคนถูกบังคับตัดผมทรงนักเรียนยกเว้นอภิสิทธิ์ชนบางคนได้ละเว้นให้ตัดรองทรงสูงได้นาราบอกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเส้นผมสำคัญกับสาวข้ามเพศอย่างเธอและผู้ต้องขังคนอื่นๆอย่างมากตอนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะตัดผมยาวปะหลังของเธอในครั้งแรกไปเป็นทรงนักเรียนนั้นเธอได้ร้องขอแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลรวมถึงให้ทนายความของตัวเองไปคุยกับเรือนจำแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลเช่นกันโดยเรือนจำยกระเบียบของราชทัณฑ์ขึ้นมาอ้างว่าต้องปฏิบัติตามทุกคนไม่มีข้อยกเว้นเรือนจำบังคับให้ทุกคนตัดผมสั้นทรงนักเรียนเกรียนขาวทั้งสามด้านเลยโดยไม่มีการรองหวีใดๆวันที่เราเจอกันนาราบอกว่าผมยาวขึ้นมาบ้างแล้วแต่เราเห็นว่าก็ยังสั้นอยู่มากผู้ต้องขังอภิสิทธิ์ชนบางคนเท่านั้นที่สามารถไว้ผมยาวกว่าเพื่อนได้โดยเรือนจำจะอนุญาตให้ตัดรองทรงสูงได้นาราบอกว่าคือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลุ่มคนรวยนารายกตัวอย่างว่าบางเรือนจำอนุญาตให้ผู้ต้องขังข้ามเพศไว้ผมได้ยาวกว่านี้อย่างเรือนจำคลองเปรมจะไว้ผมยาวได้ประมาณเกือบปะบ่ นาราอยู่ห้องขังเดียวกันกับเกตโสพลที่เพิ่งเข้าไปเมื่อปลายเดือนสิงหา เกตจะชอบพูดถึงนาราออกมาบ่อยๆ นาราไม่ได้ลำบากเท่าไหร่กับการถูกคุมขังรวมอยู่กับนักโทษชายคนอื่นๆ เพราะไม่ต้องไปอาบน้ำแก้ผ้ารวมกับอื่นๆในที่กลางแจ้ง แต่เธอขออาบในบล็อกเตี้ยๆในห้องน้ำของห้องขังที่มีไว้สำหรับให้ปลดทุกข์และผู้ต้องขังชายคนอื่นๆก็ไม่ได้คุกคาม รังเกียจเธอแต่อย่างใด แต่เธอบอกว่าพอถูกตัดผมสั้นเหมือนกันทุกคนผู้ชายบางคนก็จะมาเล่นแรงๆกับเธอด้วย มาแกล้งตบหัวบ้างพูดสรรพนามว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้บ้างการมีผมยาวเหมือนผู้หญิง นาราบอกว่าเป็นสิ่งแสดงให้ผู้ชายได้หยุดคิดและให้เกียรติมากขึ้นเพราะบางคนไม่รู้จริงๆว่าแต่ละคนเพศอะไรบ้างเพราะทุกคนผมสั้นใส่ชุดสีน้ำตาลเหมือนกันหมด นาราอยากให้ทุกคนให้เกียรติและเคารพความเป็นคนข้ามเพศบ้าง แค่นั้นก็พอแล้ว เธอพูดย้ำว่าทรงผมคือสิ่งสำคัญที่สุดที่นาราต้องการในตอนนี้ เธออยากให้เรือนจำพิจารณาเปลี่ยนแปลงระเบียบการตัดผม เพราะสิ่งนี้ทำให้เธอยังคงเป็นเธออยู่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมห้ามเทคยาคุมเด็ดขาดสงวนให้เฉพาะผู้แปลงเพศแล้วและมีใบรับรองแพทย์เท่านั้น การเทคยาคุม หรือฮอร์โมนผู้หญิงเป็นสิ่งต้องห้ามอีกอย่างของเรือนจำชาย ผู้หญิงข้ามเพศที่จะทานได้ต้องแปลงเพศแล้วและต้องมีใบรับรองจากแพทย์เท่านั้น แม้ว่าเธอคนนั้นจะมีหน้าอกแล้วหรือมีสรีระคล้ายผู้หญิงทุกประการอย่างนารา แต่ถ้ายังไม่ได้แปลงเพศ เรือนจำก็จะไม่อนุญาตให้ทานฮอร์โมนเอสโตรเจนต่อไป ผู้หญิงข้ามเพศหลายคนต้องหยุดทานฮอร์โมนทันทีเมื่อเข้าเรือนจำ รุ่นพี่ผู้หญิงข้ามเพศคนหนึ่งบอกว่าในคนที่ยังไม่ได้แปลงเพศไม่ได้ตัดอัณฑะออก ฮอร์โมนผู้ชายก็จะยังผลิตตามธรรมชาติอยู่ทุกวันดังนั้นการเทคยาคุมหรือยาฮอร์โมนเอสโตรเจนจึงสำคัญอย่างมากกดทับความเป็นชายไว้และเพื่อคงสรีระและความเป็นผู้หญิงไว้กับตัวเองโดยจะต้องทานเป็นประจำทุกวันหากหยุดทานก็จะทำให้ร่างกายค่อยๆมีความเป็นผู้ชายมากขึ้นนาราบอกว่าหยุดทานประมาณหนึ่งเดือนก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าสรีระของตัวเองมีความเป็นชายมากขึ้นเช่นหนวดกลับมาขึ้นหนาดกดำจะมีอารมณ์ทางเพศถี่ขึ้นมัดกล้ามเนื้อชัดเจนขึ้นแต่ตอนนี้นาราถูกคุมขังมาเกือบเจ็ดเดือนแล้วห้ามใส่ยกทรงและไม่มีขายในเรือนจำยกทรงที่มีโครงเหล็กคือสิ่งต้องห้ามในเรือนจำหญิงเพราะโครงเหล็กอาจถูกใช้ทำร้ายร่างกายกันเองได้แต่เรือนจำจะแจกเสื้อในแบบที่ไม่มีโครงเหล็กให้ฟรีซึ่งบางทีก็ไซส์ใหญ่ไปบ้างเล็กไปบ้างก็ต้องใช้หนังยางรัดเอาหรือจะแอบใช้สปอร์ตบราแทนก็ได้แต่เรือนจำหญิงไม่ได้มีขายเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำที่มีฐานะบางคนจะมีครอบครองไว้และจะแอบขายให้ผู้ต้องขังกันเองในราคาที่สูงมาก็จากคำบอกเล่าของอดีตผู้ต้องขังการเมืองราคาอาจสูงถึงหลักพันเลยจะมีแค่คนที่มีฐานะเท่านั้นที่ซื้อได้ไว้ใช้ กับเรือนจำชายสปอร์ตบรายกทรงหรือสิ่งคล้ายกันไม่มีขายให้ผู้ต้องขังเลยและไม่สามารถนำเข้าไปในตอนแรกด้วยแต่เรือนจำชายก็ไม่ได้มีเฉพาะนักโทษที่มีเพศสภาพเป็นชายเพศเดียวเท่านั้นยังมีผู้มีความหลากหลายทางเพศอีกมากมายหลายเฉดนาราเธอผ่าตัดทำหน้าอกแล้วเธอบอกว่าตั้งแต่ถูกคุมขังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เคยได้ใส่ยกทรงเลยทุกวันนี้ใส่เฉพาะเสื้อผู้ต้องขังผ้าบางๆสีน้ำตาลแค่ตัวเดียวคลุมร่างกายเท่านั้นจุกซิลิโคนสำหรับปิดหัวนมก็ไม่มีให้ใช้ฉะนั้นการใช้ชีวิตจะลำบากและต้องระมัดระวังการก้มการเดินวิ่งมากๆแม้กระทั่งนั่งเฉยๆก็อาจจะโปได้แล้วใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีทาบ้านไว้ทาเล็บแต่งหน้าจากเครื่องสำอางเก่าต้องทำทุกอย่างให้เรายังเป็นเรามากที่สุดวันนี้นาราแต่งหน้าด้วยเธอเขียนคิ้วแต่งสีตาประกายชมพูทาลิปสีแดงและทาสีเล็บเท้าสีแดงด้วยร้องว่าเรือนจำให้เอาเครื่องสำอางเข้าไปได้ด้วยเหรอนาราหัวเราะแล้วตอบว่าเรือนจำเขาไม่ให้เอาเข้าหรอกค่ะพี่นี่เป็นเครื่องสำอางของชมรม To Be Number One ในเรือนจำที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นมีไว้ให้ผู้ต้องขังแต่งหน้าเวลาจะทำการแสดงการแข่งขันในงานสำคัญต่างๆอย่างกีฬาสีแข่งร้องเพลงแข่งเต้นนาราไม่ได้แต่งแบบนี้หรอกเธอบอกว่าจะแต่งหน้าสวยๆแบบนี้เฉพาะวันสำคัญสำคัญเท่านั้นอย่างวันนี้ที่ต้องออกมาศาลเพราะเครื่องสำอางมีน้อยมากๆต้องใช้อย่างประหยัดส่วนเล็บเท้าที่ทาสีแดงก็ไม่ใช่สีทาเล็บด้วยซ้ำแต่เป็นสีทาผนังที่เรือนจำใช้ทาซ่อมแซมพระพิฆเนศแล้วนาราก็เอาไปใช้ทาเล็บทำยังไงก็ได้อะพี่ให้เรายังเป็นเรามากที่สุดนาราบอกกับเรา